สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้เราจะพาเดินทางกันอีกแล้ว วันนี้เราจะไปที่ภูเก็ตนะครับเป็นการเดินทางกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปภูเก็ต ช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาครับสายการบินไทยเวียตเจ็ทก็ได้เปิดให้บริการเส้นทางใหม่ๆต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ขยายการบริการต่างๆเพิ่มความถี่มากขึ้นครับหลายๆคนก็คงจะพอคุ้นเคยกับสายการบินนี้อยู่แล้วครับเราก็ทำรีวิวกันไปหลายครั้ง วันนี้ครับนอกเหนือจากพานั่งเครื่องบินแล้วครับเราก็จะมาแนะนำนะครับหรือว่ามารีวิวขั้นตอนหรือวิธีการที่จะทำให้การเดินทางกับสายการบินไทยเวียตเจ็ทนั้นสะดวกสบายและง่ายมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าที่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยก็จะมีป้ายบอกว่าเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินไทยเวียตเจ็ทเนี่ยจะปิดให้บริการเวลา สี่สิบห้า นาทีก่อนเวลาเครื่องออกนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผู้โดยสารเยอะๆหรือมีเที่ยวบินออกมากๆเนี่ยที่เคาน์เตอร์เช็คอินก็อาจจะมีคนเยอะ ดังนั้นแล้วนะครับเราก็อยากจะมาแนะนำหนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้การเดินทางของเราสะดวกสบายและง่ายมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้สายการบินไทยเวียตเจ็ทนะครับสำหรับเที่ยวบินภายในประเทศเนี่ยสามารถเช็คอินออนไลน์ได้ตัวเองได้แล้วนะครับผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม นะครับทั้งจากในเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าทางหน้าเว็บไซต์บนคอมพิวเตอร์ก็ได้ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม นะครับแล้วก็เลือกแท็บเช็คอินออนไลน์ โดยเราสามารถเลือกเช็คอินออนไลน์สำหรับเที่ยวบินภายในประเทศของไทยเวียตเจ็ทนะครับได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเวลาออกเดินทางของเที่ยวบิน แล้วก็ตอนนี้นะครับการเดินทางไปยังบางพื้นที่นะครับบางจังหวัดเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าจะต้องมีการแสดง ผลการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆตามเงื่อนไขของแต่ละปลายทางนะครับซึ่งตอนนี้เราสามารถ activate Digital Health Pass ในแอปหมอพร้อมนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับการออนไลน์เช็คอินของสายบินไทยเวียตเจ็ทได้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเรา activate Digital Health Pass ในแอปหมอพร้อมแล้วนะครับแล้วพอมาทำออนไลน์เช็คอินของสายบินไทยเวียตเจ็ทเนี่ยเมื่อเรากรอกเลขประจำตัวประชาชนเราลงไปนะครับเราจะสามารถ Verify ข้อมูลในหมอพร้อมนะครับแล้วก็ได้ตราประทับรับรองของหมอพร้อม ลงใน boarding pass หรือในการเช็คอินออนไลน์ของเราโดยอัตโนมัตินะครับตามข้อมูลที่เรามีอยู่กับหมอพร้อมเลย แล้วเราก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลด boarding pass แล้วก็ print boarding pass ออกมาเองได้เลยนะครับ ซึ่ง boarding pass เนี่ยก็จะมีตราประทับหมอพร้อมนะครับ verify เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลที่เราเช็คอินไปก็จะอยู่บน boarding pass นี้นะครับ ไร้การสัมผัสสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ของไทยเวียตเจ็ทครับที่มีให้บริการแล้วตอนนี้ก็คือ Amy Chatbot นะครับ เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในรูปแบบแชทบอทที่ให้ความช่วยเหลือเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถเข้าถึงได้ทั้งบนเว็บไซต์นะครับ ใน Facebook แล้วก็ใน ไลน์ ในเว็บไซต์เนี่ย Amy Chatbot ก็สามารถใช้งานได้ทั้งบนเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปหรือว่าพวกโน้ตบุ๊กนะครับ หรือ ในเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์มือถือเมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์ของสายการบินเวียดเจ็ทเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะเป็นรูปไอคอนรูปตุ๊กตาเครื่องบินที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็จะเจอน้องเอมี่มาคุยด้วยนะครับ ใช้งานได้สองภาษาคือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใช้งานผ่านคำสั่งง่ายๆต่างๆครับ สามารถทำการจองตั๋วเครื่องบินจัดการ booking นะครับ เพิ่มน้ำหนักเพิ่มที่นั่งเลือกที่นั่งได้นะครับ รวมถึงเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินแล้วก็ซื้อบริการเสริมเพิ่มเติมต่างๆ ก็สามารถทำได้ผ่าน Amy Chatbot นะครับ ให้น้องเอมี่ช่วยได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ของไทยเวียตเจ็ทที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารให้สะดวกสบายมากขึ้นในการเดินทางนะครับ ตัดกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราเช็คอินออนไลน์มาแล้วจากบ้านครับ ถ้าเกิดมีกระเป๋าจะต้องฝากจะต้องโหลดเนี่ยก็มาแวะที่เคาน์เตอร์ออนไลน์เช็คอินแล้วก็baggage drop ตรงนี้นะครับ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคิวก็จะสั้นกว่า แล้วก็ดำเนินการด้วยรวดเร็วกว่าครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีสัมภาระจะต้องโหลดนะครับ ก็ถือ boarding pass ที่ปริ้นมาจากบ้านครับ ตรงเข้าไปอย่างที่ gate ได้เลยนะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาแล้วก็ลดขั้นตอนความวุ่นวายที่สนามบินลงได้นะครับ สำหรับ boarding pass ที่เราเช็คอินออนไลน์มาจากที่บ้านนะครับแล้วก็ปริ้นมาจากบ้านหรือว่าเช็คอินล่วงหน้านานๆเนี่ยจะยังไม่มี gate ระบุเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าสายการบินยังไม่ได้รับการจัดสรร gate จากสนามบินนะครับ ต้องมาแวะดูป้ายตรงนี้นะครับ จะระบุ gate หรือทางออกขึ้นเครื่องของเราไว้นะครับ เราจะได้เดินทางไปที่ถูกครับ แวะมาดูข้อมูลตรงนี้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็เดินตรงไปที่ gate ได้อย่างถูกต้องนะครับ เมื่อกี้เราก็เห็นแล้วนะครับ เที่ยวบิน วี แซด สามศูนย์สี่ ของเราเนี่ยจะใช้ทางออกขึ้นเครื่องหมายเลข เอ หก นะครับ เราก็เดี๋ยวเดินไปที่ gate เอ หก กัน ระหว่างทางเดินไปที่ gate ก็เป็นบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เป็นจุดรวมของบริการร้านอาหารร้านค้าต่างๆ ที่ตรงจุดตัด Concourse A กับ Concourse B ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ก็ให้ดูบรรยากาศร้านค้าร้านอาหารที่มาเปิดให้บริการเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะครับ มีร้านใหม่ๆเปิดขึ้นมา สองสาม ร้านนะครับ เมื่อกี้ เมื่อสักครู่ที่ป้ายแสดงข้อมูลเที่ยวบินขาออกครับ เราได้ดูมาแล้วนะครับว่าเที่ยวบิน วี แซด สามศูนย์สี่ ของเราเนี่ยจะออกเดินทางจาก gate เอ หก นะครับ เราก็ผ่านไปยังจุดตรวจค้นครับ แล้วก็ทางเข้า gate ที่ Concourse A นะครับ เพื่อจะตรงไปยัง จุดรอขึ้นเครื่องของเราคือที่ทางออกขึ้นเครื่องหมายเลข เอ หก หรือว่า gate เอ หก นั่นเอง วันนี้ทางออกขึ้นเครื่องของเราเนี่ยอยู่ไกลสุดปลาย concourse เลยนะครับ gate เอ หก ก็ต้องเผื่อเวลาผ่านจุดตรวจค้นนะครับแล้วก็เผื่อเวลาเดินมา gate กันด้วยนะครับ แต่ว่าการที่เราใช้วิธีการออนไลน์เช็คอินแล้วก็รีบไป drop กระเป๋าก็ทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็มีเวลาเหลือพอสมควรนะครับ มาถึง gate ครับมองออกไปนอกหน้าต่างที่ gate ก็จะเห็นว่าเครื่องบินที่จะพาเราไปภูเก็ตนั้นเข้ามาจอดพอดีนะครับ เป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ ลายพิเศษลาย Amazing Thailand ของสายการบินไทยเวียตเจ็ทนะครับสำหรับคนที่เช็คอินด้วยตนเองครับ แล้วก็ไม่ได้โหลดกระเป๋าไม่ได้แวะที่เคาน์เตอร์ครับ ที่หน้า gate เนี่ยพนักงานเขาจะมาติด tag ให้กับกระเป๋าที่เราถือขึ้นเครื่องแบบนี้ด้วยนะครับ ได้เวลาขึ้นเครื่องนะครับ ในขณะที่เรา boarding หรือว่าขึ้นเครื่องเนี่ยก็สามารถใช้ boarding pass กระดาษ เอ สี่ ที่เราปริ้นมาจากบ้านเนี่ยโชว์พร้อมกับบัตรประชาชนหรือว่าบัตรประจำตัวของเราให้กับพนักงานที่ gate ได้เลยนะครับ รวมถึงใช้แสดงให้กับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือลูกเรือที่หน้าเครื่องด้วยนะครับ
ขออนุญาตค่ะ ให้สารเดินทางไปภูเก็ตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่นั่งทางซ้ายมือแถวสามสิบเอ็ดนะคะ
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็คอยอำนวยความสะดวกให้เราในการขึ้นเครื่องครับ สายการบินไทยเวียตเจ็ทเนี่ยเขาได้รางวัลสายการบินที่มีลูกเรือเป็นมิตรมากที่สุดครับ เป็นรางวัล Most Passenger Friendly Cabin Crew นะครับ จาก International Finance Magazine กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เพิ่งได้รางวัลมา ได้เวลาออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปภูเก็ตครับ เที่ยวบินไทยเวียตเจ็ท วี แซด สามศูนย์สี่ ของเราเนี่ยก็จะออกเดินทางจากสุวรรณภูมิเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มีกำหนดจะไปถึงภูเก็ตเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ไปชมบรรยากาศการออกเดินทางของ Airbus เอ สามสองศูนย์ จากสนามบินสุวรรณภูมิกันครับ เครื่องบินบินขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังบินออกจากแผ่นดินครับ มุ่งหน้าเข้าไปยังอ่าวไทยนะครับ มองออกไปทางขวามือเนี่ยจะเห็นปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โชคดีที่วันนี้อากาศค่อนข้างสดใสครับ ฟ้าใส แล้วก็แดดดีมากๆ แล้วเราก็บินตัดข้ามอ่าวไทยนะครับ ไปยังบริเวณแผ่นดินอีกฝั่งหนึ่งครับ ที่ เพชรบุรีครับ ตอนนี้จะเห็นตัวเมืองเพชรบุรีอยู่ในภาพ บรรยากาศในห้องโดยสารตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าทางกปท.หรือว่าสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยยังไม่ให้มีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มใดๆหรือบริการอาหารและเครื่องดื่มใดๆบนเที่ยวบินนะครับก็เลยยังจะไม่มีการเข็นรถบริการอาหารและเครื่องดื่มที่เราคุ้นเคยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการความช่วยเหลือใดๆเพิ่มเติมหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถแจ้งกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่าลูกเรือได้นะครับเขาก็อยู่คอยช่วยเหลือคอยอำนวยความสะดวกตลอดเที่ยวบินนะครับวันนี้โชคดีครับอากาศดีได้ชมวิวตลอดทางตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วครับกำลังมุ่งหน้าลงใต้ไปเรื่อยๆบินเลยมาอีกหน่อยครับบริเวณนี้ก็เป็นหาดทุ่งยางครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเรายังคงบินเลียบอ่าวไทยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เห็นสนามบินชุมพรอยู่ในภาพครับแต่ว่าถ้าเกิดมองไกลๆออกไปเนี่ยตรงนั้นจะเป็นชายฝั่งอันดามันแล้วนะครับจากอ่าวไทยที่เราบินอยู่นะครับสามารถมองได้ไกลข้ามไปยังชายฝั่งอันดามันได้เลยนะครับวันนี้อากาศดีมากๆแล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นส่วนที่แคบที่สุดของคาบสมุทรภาคใต้นะครับบริเวณที่เป็นรอยต่อของจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองหรือว่าคอคอดกระนั่นเองทำให้เราสามารถมองเห็นทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันได้พร้อมๆกันเลยส่วนทิวทัศน์ที่สวยงามเบื้องล่างนะครับมีภูเขาแล้วก็มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับบริเวณนี้คือเขาศกนะครับในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือบริเวณเขื่อนเชี่ยวหลานเขื่อนรัชประภานั่นเองตรงนี้ไม่ใช่ทะเลนะครับเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับกลางพื้นที่ของภาคใต้นะครับในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีและด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับมองจากบนเครื่องบินแบบนี้ยังเห็นเลยนะครับว่าสวยมากๆหลายๆคนก็เคยเรียกว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับสำหรับที่เขาศกพอเลยสุราษฎร์ธานีมาแล้วนะครับอีกไม่นานเราก็จะลงจอดที่ภูเก็ตแล้วนะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็เตรียมความเรียบร้อยของห้องโดยสารนะครับให้พร้อมสำหรับการลงจอดที่ภูเก็ตจากอ่าวไทยที่เราบินผ่านมาในตอนแรกนะครับตอนนี้เรากำลังจะบินข้ามฝั่งไปออกฝั่งอันดามันนะครับบริเวณที่เราเห็นตอนนี้ก็เหนือจังหวัดพังงาครับมองไปเห็นเขาหลักเห็นบริเวณทับละมุนะครับตอนนี้ก็บินมาถึงอันดามันแล้วครับข้างล่างก็เห็นแนวชายหาดยาวนะครับที่ท้ายเหมืองพังงาในช่วงฤดูหนาวนะครับเครื่องบินมักจะลงจากฝั่งทะเลหรือว่าฝั่งที่บินผ่านเหนือหาดไม้ขาวหาดนายางนะครับก่อนจะลงที่ทางวิ่งศูนย์เก้าของสนามบินภูเก็ตนั่นเองแล้วก็ทำให้บริเวณที่หาดไม้ขาวนะครับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหลายคนนิยมมาถ่ายรูปคู่กับเครื่องบินที่กำลังบินผ่านเหนือชายหาดนะครับในระดับต่ำก่อนที่จะลงจอดที่สนามบินภูเก็ตเดี๋ยวไปชมบรรยากาศตอนเครื่องบินลงที่ภูเก็ตนะครับผ่านหาดนายางและหาดไม้ขาวกันครับ
ด้วยค่ะ ในนามของสายการบินไทยเวียตเจ็ทขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ได้เดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป
เที่ยวบิน วี แซด สามศูนย์สี่ ของสายการบินไทยเวียตเจ็ทนะครับพาเราเดินทางมาถึงท่าอากาศยานภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นาทีนะครับ เกือบเกือบเที่ยงที่ภูเก็ตแดดกำลังสดใสอากาศกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวภูเก็ตกันต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้รอเครื่องบินไปจอดที่อาคารผู้โดยสารแล้วก็ลงจากเครื่องก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทริปครับที่เดินทางราบรื่นและสะดวกสบายนะครับ ที่สำคัญคือระหว่างทางวันนี้ครับโชคดีมากๆที่ได้ชมวิวตลอดทางนะครับ อากาศดีมากๆเลย ลงจากเครื่องนะครับเมื่อสักครู่ลูกเรือก็ยิ้มแย้มขอบคุณเรานะครับ แล้วก็ส่งเราลงจากเครื่อง ตอนนี้เราก็เดินเข้ามายังในอาคารผู้โดยสารของสนามบินภูเก็ตนะครับ เป็นอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะครับ บรรยากาศที่ภูเก็ตในช่วงนี้ก็เริ่มคึกคักมากขึ้นแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและจากต่างประเทศก็เริ่มเดินทางเข้ามามากขึ้น สำหรับเที่ยวบินของไทยเวียตเจ็ทเองตอนนี้ก็มีให้บริการเที่ยวบินเชื่อมต่อถึง สี่ เส้นทางภายในประเทศกับภูเก็ตนะครับ นอกเหนือจากสุวรรณภูมิที่เราพาเดินทางมาแล้วเนี่ยก็ยังมีเที่ยวบินเชื่อมไปยังเชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็อุดรธานีนะครับ ทั้ง สาม จุดบินนี้นะครับ สามารถบินตรงสู่ภูเก็ตได้เลยนะครับ จากเหนือจากอีสานจะบินมาเที่ยวภูเก็ตก็ได้นะครับ หรือว่าจากภูเก็ตจะบินไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสานก็สะดวกสบายเช่นกันครับ ไทยเวียตเจ็ทมีให้บริการเชื่อมต่อภูเก็ตถึง สี่ เส้นทางบินเลยตอนนี้ ลงจากเครื่องบินแล้วก็พาไปชมบรรยากาศของภูเก็ตกันต่อนะครับ หลายๆคนเมื่อนึกถึงภูเก็ตก็มักจะนึกถึงชายหาดและชายทะเลนะครับ เราก็มาอยู่กันที่หาดสุรินทร์นะครับ หนึ่งในชายหาดหลายสิบหาดของภูเก็ตครับ ที่สำคัญคือตอนนี้บรรยากาศของการท่องเที่ยวบรรยากาศความคึกคื้นของภูเก็ตก็กลับมามากขึ้นแล้วนะครับ แต่น้ำทะเลยังใสนะครับ แล้วชายหาดก็ยังสวยเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะหนีร้อนจากที่อื่นทั่วเมืองไทยนะครับ มาพักผ่อนชายทะเลที่ภูเก็ตตอนนี้ก็ง่ายๆและสะดวกสบายนะครับ จะบินมาจากเชียงรายเชียงใหม่อุดรธานีนะครับ หรือว่าที่กรุงเทพสุวรรณภูมินะครับ ไทยเวียตเจ็ทก็มีเที่ยวบินตรงมายังภูเก็ตได้ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในมุมอื่นๆของภูเก็ตกันต่อนะครับ โดยเฉพาะในย่านชายหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นหาดกำมะลาแล้วก็หาดป่าตองนะครับ เราก็ตระเวนไปหลายหาดนะครับ ทั้งกำมะลานะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อที่หาดป่าตองนะครับ ก็พบว่าถึงแม้บรรยากาศของการท่องเที่ยวจะเริ่มกลับมาบ้างแล้วนะครับ มีนักท่องเที่ยวทั้งจากภายในประเทศและต่างประเทศทยอยกลับมาที่ภูเก็ตบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าบรรยากาศก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้แน่นจนล้นหรือว่าคับคั่งเกินไปนะครับ เป็นภูเก็ตที่อยู่ในบรรยากาศที่กำลังสวยงามสบายๆครับ ไม่ได้แน่นจนคับคั่งจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ร้างจนเงียบเหงา นี่ก็เป็นบรรยากาศที่หาดป่าตองครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นชายหาดที่เป็นศูนย์กลางของแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ชุมชนด้านการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของภูเก็ตเลยก็ว่าได้นะครับ บรรยากาศที่ป่าตองก็เริ่มมีสีสันเริ่มมีความคึกคักมากขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาต่างๆในระยะเวลาเกือบสองปีที่ผ่านมานะครับ ที่นี่ก็มีชีวิตชีวากลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แต่ใช่ว่าภูเก็ตจะมีแต่ทะเลนะครับ จากชายหาดครับเราจะพาไปเที่ยวน้ำตกกันต่อนะครับ ที่นี่คือน้ำตกโตนไทรนะครับ ซึ่งก็อยู่บนเกาะภูเก็ตนี่แหละครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากถนนสายหลักนะครับ เลี้ยวเข้ามานิดเดียวแล้วก็เดินไม่ไกลเลยนะครับ ก็ได้มาชมธรรมชาติของน้ำตกกลางเกาะภูเก็ตแบบนี้ ตอนไปชายหาดเราให้ฟังเสียงคลื่นกระทบชายหาดไปแล้วนะครับ พอมาน้ำตกก็ฟังเสียงธารน้ำกระทบแง่งหินที่น้ำตกนะครับ ก็ได้บรรยากาศทั้งสองแบบนะครับที่ภูเก็ตครับมีครบ ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญของภูเก็ตครับ เรามาที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ ในตัวเมืองภูเก็ต มาลองชิมอาหารต่างๆ ทั้งอาหารทะเล อาหารสไตล์ภูเก็ต อาหารใต้นะครับ นี่คือร้านตู้กับข้าวนะครับ เป็นหนึ่งในร้านดังภูเก็ตนะครับ ก็ไปตระเวนเที่ยวมาหลายที่แล้วนะครับ ก็หิวแล้วก็จะมาลองหลายๆเมนูกันที่นี่ มาแล้วอาหารมากมายน่ากินทั้งนั้นเลย วันนี้เราสั่งมีแกงปูใบชะพูเสิร์ฟพร้อมกับหมี่ขาวแล้วหมี่หุ้นนะครับ แล้วก็มีปลาเจียนนะครับ แล้วก็มีเกี๊ยนทอด มีใบเหลียงผัดไข่ แล้วก็มีกุ้งซอสมะขาม สำหรับเมนูที่นิยมกันมาก อย่างเช่นแกงปูนี้ก็จะเห็นเลยครับว่าเนื้อปูเน้นๆนะครับ แล้วก็แกงก็เข้มข้นนะครับ เครื่องแกงรสชาติจัดจ้าน ส่วนปลาเจียนกับเกี๊ยนทอดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านบอกว่าเขาเป็นเมนูพื้นเมืองภูเก็ตครับ ให้มาลองกันดู เดินจากร้านตู้กับข้าวมาหน่อยนะครับ เป็นร้านไอศกรีมนะครับ แต่ว่าเป็นไอศกรีมที่มีรสชาติต่างๆมากมาย เราจะมาลองหนึ่งในรสชาติที่เป็นภูเก็ตภูเก็ตนะครับ นั่นก็คือไอศกรีมรสชาติเต้าซ้อนะครับ ซึ่งก็เป็นอาหารเป็นขนมแค่ขนมเปี๊ยะนะครับ ซึ่งเวลาใครมาภูเก็ตก็มักจะนึกถึงนะครับ แต่ว่าวันนี้มาลองในรูปแบบไอศกรีมครับ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับยังไม่หมดกับเรื่องการกิน เรามาต่อกันที่โกเบนข้าวต้มแห้งนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านดังเมืองภูเก็ตก็อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตนะครับ อาหารดังๆก็คือข้าวต้มแห้งนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราสั่งมาทั้งข้าวต้มแห้งครับ ทั้งก๋วยจั๊บทั้งต้มกระดูกสันหลังครับ แล้วก็หมูกรอบนะครับ อร่อยทุกอย่างเลย อันนี้ชิมมาหมดแล้วนะครับ ชิมหมดเกลี้ยงเลยทุกอย่าง อร่อยหมดเลย ก็เป็นอีกหนึ่งร้านดังภูเก็ตที่ใครๆมาก็ต้องติดใจนะครับ นี่ก็เป็นก๋วยจั๊บนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำให้มาลองที่โกเบนข้าวต้มแห้งครับ ถ้าเกิดใครกินข้าวต้มแห้งเบื่อแล้วก็ลองก๋วยจั๊บดูบ้าง สลับจากอาหารคาวนะครับ มาเป็นอาหารเบาๆแบบขนมของหวานกันบ้างครับ ที่ร้านไทยปันครับ อยู่ในกลางเมืองภูเก็ตเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าเป็นร้าน น้ำเต้าหู้ฮ่องกง ปาท่องโก๋ยักษ์ แล้วก็ขนมหวานไทยจีน วันนี้ที่เราสั่งมาก็มีไทยปันโกนะครับ ก็คือปาท่องโก๋ยักษ์นะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับนมข้นหวานแล้วก็สังขยา แล้วก็มีเมนูเฉาก๊วยนมสดภูเขาไฟนะครับ ก็เป็นเฉาก๊วยนมสดนะครับ ที่โรยผงไมโลอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มีซีเรียลนิดหน่อยนะครับ อยู่ข้างๆ และนี่คือพุดดิ้งชานมฮ่องกงนะครับ เป็นพุดดิ้งที่มีรสคล้ายชานม แล้วก็มีโรยคล้ายๆเป็นมุก brown sugar แล้วก็ไข่มุกมาวางไว้ข้างๆด้วยนะครับ ก็รับประทานพร้อมๆกันก็อร่อยแล้วก็แปลกดีนะครับ รสชาติก็นุ่มลิ้นดีสำหรับพุดดิ้งชานมฮ่องกง ก็เป็นบรรดาร้านอาหารร้านขนมต่างๆที่เราตระเวนกินทั่วตัวเมืองเก่าภูเก็ตในยามค่ำคืนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวจากเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยเราจะย้ายที่กันบ้างไปดูความคึกคักของย่านท่องเที่ยว วาร์ปกลับมาที่ป่าตองครับ ตรงนี้คือถนนบางลาหรือว่าซอยบางลาเป็นย่าน สถานบันเทิงครับ แหล่งบันเทิงท่องเที่ยวยามค่ำคืนของย่านนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเปิดกันแล้วนะครับ แล้วก็มีมาตรการในการคัดกรองผู้เข้าใช้บริการครับ ต้องแสดงการฉีดวัคซีนต่างๆก่อนที่จะเข้ามาในบริเวณนี้ได้นะครับ บรรยากาศก็คึกคักขึ้นมากครับ เมื่อเทียบกับในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาครับ ที่ตรงนี้กลายเป็นเมืองร้างไป นานเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศของความคึกคักก็เริ่มกลับมามากขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันยามค่ำคืนที่ ย่านบางลาครับ ที่หาดป่าตองภูเก็ตนะครับ มาภูเก็ตรอบนี้ก็ให้ชมบรรยากาศกันทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ทั้งแง่มุมในด้านธรรมชาติชายหาดนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของภูเก็ตทั้งในย่านเมืองเก่าแล้วก็ย่านสถานที่ท่องเที่ยว ย่านนักท่องเที่ยวอย่างป่าตองและชายหาดต่างๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาตามเทรนด์ cafe hopping กันบ้างครับ เรามาตระเวนชิมตระเวนชมที่คาเฟ่สักร้านสองร้านบนเกาะภูเก็ตนะครับ อันนี้เป็นร้านแรกนะครับ อยู่แถวแถวถลางนะครับ ตกแต่งสไตล์โมร็อกโกนะครับ ก็ให้บรรยากาศเป็นคาเฟ่ที่มีธีมร้านชัดเจนนะครับ บรรยากาศร้านก็สวยดีนะครับ ก็แวะมาชิมกาแฟมาจิบเครื่องดื่มมานั่งเล่นนะครับ พักกับบรรยากาศไปเที่ยวชายหาดเที่ยวชายทะเลนะครับ แล้วก็กินกินกินบ้างครับ ก็มาดื่มอะไรเบาๆกันที่คาเฟ่ แวะมาอีกร้านนะครับ ชื่อร้าน Sing Coffee Bar and Roastery นะครับ อยู่แถวๆย่านหาดกำมะลา ร้านนี้เนี่ยที่เขาดังๆก็คือครัวซองแล้วก็สโคนนะครับ รวมถึงพวกขนมต่างๆนะครับ แล้วก็กาแฟด้วย บรรยากาศในร้านก็ ตกแต่งสไตล์สีขาวๆนะครับ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้ ก็มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมนูที่เราชอบมากๆเลยคือ signature ช็อกโกแลตอร่อยมากๆครับ เข้มข้นชอบสะใจจริงๆ ก็ปิดท้ายบรรยากาศที่ภูเก็ตจากร้านนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ